สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะชวนมาดูความคืบหน้าการก่อสร้าง ของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง บริเวณแยกลำสาลีนะครับ เดี๋ยวพามาดูสถานีลำสาลี สำหรับ สถานีลำสาลีเนี่ยเขาก็อยู่ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ เริ่มต้นจากตรงแถวรัชดานะครับ ตรงแยกรัชดาก็เชื่อมกับ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน แล้วก็วิ่งมาวิ่งมานะครับ ตรงถนนลาดพร้าว ก็มาเชื่อมกับสายสีเทานะครับ บริเวณแยกฉลองรัช แล้วก็วิ่งมาที่แยกบางกะปินะครับ มาที่ลำสาลี ตรงลำสาลีนี้ก็มาเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีส้ม แล้วก็วิ่งไปตามถนนศรีนครินทร์นะครับ ไปเข้า ถนนเทพารักษ์ ไปสิ้นสุดโครงการที่สำโรงนะครับ ตรงสำโรงก็ไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงแบริ่งเคหะ ครับตอนนี้ก็ พามาชมสถานีลำสาลี บริเวณนี้ก็มี การก่อสร้างแล้วก็มีการจราจรที่ติดขัด ตลอดทั้งวันเลยนะครับ การก่อสร้างของเขาตอนนี้ก็ขึ้นคานขวาง ก็คืบหน้าไปได้เยอะแล้วครับตอนนี้ อีกไม่นานก็คงจะได้วางคานพื้น ในเร็วๆนี้แหละที่ผมดูนะ แล้วจุดนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่า ด้านล่างเนี่ยของตัวตอม่อนะครับ แล้วก็คานต่างๆเนี่ยอยู่บนรถยนต์ที่จอดอยู่ แล้วก็ตรงนี้ก็มีคานอยู่ มีเสาตอม่อวางอยู่ สี่ห้า ต้น ก็ต้องดู ความปลอดภัยหน่อยนะครับ ตรงนี้อาจจะมีวัสดุอะไรหล่นลงมาได้เนี่ยก็ต้องดู สังเกตว่ารถจะจอดนิ่งๆนะครับ ไม่กระเยื่อน ถ้าเกิด ผิดพลาดนะครับ มีอะไรหล่นลงมาเนี่ย ก็เกิดความเสียหายแน่นอน การจราจรที่คับคั่งตลอดทั้งวันเนี่ยทำให้การก่อสร้างตรงเนี้ย ก็มีส่วนทำให้ช้าไปด้วยนะครับ ปกติตรงทางแยกหรือจุด สะพานเนี่ยเขาก็จะก่อสร้างได้ช้าอยู่แล้ว นะครับ มาดูด้านบนจะเห็นชัดนะ ด้านฝั่งที่จะไปที่แยกนะครับ มาทางแถวศรีนุชอะไรพวกเนี้ยจะมาเข้าลำสาลีสังเกตว่าเนี่ย รถ หยุดติดไฟแดงเนี่ยยาวเป็นกิโล ก็คืบหน้าไปได้มากนะครับ การวางคานขวางนะครับ ในชั้นชานชาลาแล้วก็ชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสาร ก็เรียกว่าเป็นแยกใหญ่เลยนะตรงนี้ เป็นถนนหลายช่องทางวิ่ง แล้วก็มาเจอกันตรงนี้ ระหว่างถนนศรีนครินทร์กับถนนรามคำแหง เส้นที่ติดหนักๆทั้งคู่เลยนะครับ รามคำแหงนี่ก็ติดหนักนะ ส่วนศรีนครินทร์นี่ก็โอ้โหหายห่วงนะครับ ตรงแยกลำสาลีนี่ก็เป็นจุดทับซ้อนนะครับ การก่อสร้างของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล้วก็สายสีส้มที่เขามา เชื่อมต่อแล้วก็ผู้โดยสารก็สามารถจะมาเปลี่ยนขบวนได้ตรงนี้ ผมยืนอยู่บนสะพานลอยนะ สะพานลอยอันนี้ก็เพิ่งสร้างเสร็จไม่นานนะครับ ก็มีการทุบไปนะ ทุบไปแล้วก็ก่อสร้างใหม่ ส่วนด้านกลับกันเนี่ยนะ ด้านจากลำสาลีนะครับ จะไปทางแถวสมุทรปราการเนี่ย ก็จะดูโล่งๆ เนี่ยครับ การวางคานนะ บนต่อหม้อ นะครับ ส่วนนี้ก็ต้องระวังนะ มีข่าวนะครับ มีการ ผิดพลาดล่วงหล่นกันมาแล้ว
ลำสาลี
ก็นำมาฝากกันนะ สถานีลำสาลีแล้วก็ ทางแยกนะครับ จุดทับซ้อนกับรถไฟฟ้าสายสีส้ม ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ